Good morning นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ นะ วันนี้ก็กลับมาพบครูปุ๊กนะคะ ในวันอังคาร Tuesday นะคะ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในรูปแบบการเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเรียนออนไลน์ก่อนสอบกัน สอง สัปดาห์นะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดไม่ดีนะ มียอดผู้ติดเชื้อเยอะนะคะ ทางโรงเรียนก็เลยจำเป็นต้องเอ่อให้นักเรียนได้เรียนออนไลน์แทนนะคะอ่ะโอเค วันนี้นะ เนื้อหาก็จะต่อกันนะคะ ในเล่มสีเหลือง Express เล่มสีเหลืองนะคะ ก็ครูปุ๊กก็ได้ขึ้นเนื้อหาไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ จนจบบทเลยวันนี้นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดบางส่วนนะคะ ที่ครูปุ๊กให้เด็กๆได้ทำไว้แล้วล่วงหน้าเนาะอ่ะแล้ววันนี้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดนะคะที่ครูปุ๊กให้เด็กๆได้ทำล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็ให้วาดรูปผลไม้ที่นักเรียนชอบนะคะ แล้วก็หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็จะเป็นการแยกผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะคะอ่ะส่วนชั่วโมงนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เหลือจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นด้วยที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็จะเป็นการทดสอบการฟังนะอ่าเดี๋ยวครูปุ๊กจะพูดประโยคนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆฟัง ทีนี้อ่าประโยคไหนที่นักเรียนแปลแล้วแล้วมันตรงกับในภาพก็ให้เด็กๆได้ติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วฟังให้ดีนะ Number one Do you like banana? Do you like banana? Yes, I do. Yes, I do. Number two. Do you like apples? Do you like apples? Yes, I do. ต่อไป number three. Do you like mangoes? Do you like mangoes? Yes, I do. นะคะสำหรับหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะ ไปต่อข้อที่สี่ Do you like strawberry? Do you like strawberry? No, I don't. No, I don't. Number five. Do you like coconut? Do you like coconut? Yes, I do. Yes, I do. โอเคนะคะ ต่อไปในข้อ B write and match ให้เด็กๆเติมอักษรนะคะ ตัวแรกของคำศัพท์ผลไม้ จากนั้นก็โยงจับคู่ภาพผลไม้ให้สัมพันธ์กันนะอ่ะเช่นคำแรกเลย P P L E เขาก็เติมตัว A ให้มานะคะ พอเติมตัว A แล้วมันก็จะได้คำว่า apple เสร็จแล้วก็โยงมาที่ภาพ apple เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเติมตัวอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมี O orange P papaya mango C coconut S strawberry นะคะ strawberry และ B banana เสร็จแล้วได้คำศัพท์ผลไม้เสร็จแล้วเด็กๆก็หลังจากนั้นก็เด็กๆก็โยงนะคะคำที่สอง O R A N G E ก็จะได้คำว่า orange orange ที่แปลว่าอะไรลูก ส้ม เราก็โยงไปหาส้มเลยแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือ papaya mango coconut strawberry และ banana นักเรียนโยงเองนะลูกนะคะ โยงเองนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะใน part C choose and write นะคะ ก็คือมีคำมาให้นะคะ มีคำมาให้อยู่ห้าคำในกรอบสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็มาดูประโยคทั้งห้าข้อนะคะ ประโยคทั้งห้าข้อนะคะ ก็จะมีคำศัพท์คำที่หนึ่งคำว่า right คำที่สองคำว่า don't คำที่สามคำว่า do คำที่สี่คำว่า yes นะคะ และคำสุดท้ายคำว่า fruit นะคะ แต่ละคำจะอยู่ในประโยคนะคะ จะอยู่ในประโยค like แปลว่าอะไร don't แปลว่าอะไร do นะคะ จะอยู่ตรงไหนของประโยค yes และ fruit นะคะ ข้อที่หนึ่ง what do you like แล้วก็มีผลไม้มาให้ดู คำถามที่ขึ้นต้นด้วย what จะต้องต่อด้วยคำว่าอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ คำว่า fruit นะคะ F R U I T เราก็เอาคำว่า fruit ลงมาเติมนะคะ What fruit do you like?
ประโยคในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าจะเชื่อมต่อกันนะคะ เป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน เมื่อเขาถามว่า What fruit do you like? คุณชอบผลไม้อะไรนะคะ หมายเลขสองก็จะต่อด้วยอะไรคะลูก มีภาพแอปเปิลและประโยคก็จะต้องบอกว่าอะไรคะ I I อะไรลูก ถูกต้องค่ะ I like apple. I like apple. เห็นไหมคะ คำที่ห้าใช้ไปแล้ว ทำยังไง ทำไงคะลูก อ่า เราก็ขีดค่าทิ้งไปก่อน ใช่ไหมคะ คำว่า like เราก็ขีดค่าทิ้งไป อ่ะ ทีนี้ก็เหลือ do เหลือ เหลือ don't เหลือ do แล้วก็เหลือ yes อีกสามคำนะคะ ต่อไปข้อที่สามเราไปดูกันค่ะ Do you like papaya? อ่า ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย do you like หมายถึงว่าคุณชอบไหมนะคะ Do you like papaya? คุณชอบมะละกอไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูรูปประโยคเขาลงท้ายว่า I do I do I do นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตอบว่าอะไรลูก ถูกต้องค่ะ คำว่า yes I do ต่อไปข้อที่สี่ I จุดจุดจุด like mangoes ดูจากหน้าตาสิ ดูจากหน้าตาที่เขาให้ต้องเป็นอะไรคะลูก ต้องเป็นอะไรคะ ก็จะเหลือ don't กับ do อ่า ถูกต้องค่ะ I don't นะคะ เป็นการปฏิเสธนะคะ ก็จะได้คำว่า I don't like mangoes และสุดท้าย you like oranges? No, I don't นะคะ เขาถามอะไรและเขาจึงตอบว่าไม่ชอบ ก็คือต้องถามด้วย do นะคะ Do you like mangoes? และเขาก็ตอบว่า no I don't ตามสีหน้าเลย ส่วนข้อ D at the fruit shop ให้เด็กๆเลือกผลไม้ที่เด็กๆชอบ What fruit do you like? นะคะ เติมลงในช่องว่างตรงนี้หนึ่งคำ และก็เติมในช่องว่างตรงนี้อีกหนึ่งคำนะคะ แบบฝึกหัดที่เหลือไม่ยากเลยนะ จะเป็นการตอบเกี่ยวกับชื่อผลไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะ โอเค นะ อ่ะ ทีนี้เราไปต่อในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองกันค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสอง choose match and write อีกเช่นกัน ก็คือมีนะคะให้ช่วยเด็กๆในภาพนะเลือกผลไม้ที่ชอบนะคะ แล้วแต่เด็กๆนะว่าจะให้เด็กห้าคนนี้รับประทานผลไม้อะไรนะคะ โดยเลือกแล้วเมื่อเลือกแล้วจับคู่แล้วก็ต้องนำชื่อผลไม้ไปเติมให้ตรง ในประโยคที่นักเรียนเลือกนะคะ จากตัวอย่างหมายเลขหนึ่ง เด็กผู้ชายเขาเลือกมะม่วงใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องเอาคำว่า mangoes ไปเติมในประโยคที่หนึ่ง ก็คือเด็กผู้ชายหมายเลขหนึ่งก็จะได้ว่า I like mangoes ทีนี้หมายเลขสองเป็นเด็กผู้หญิง นักเรียนอยากให้เด็กผู้หญิงคนนี้รับประทานผลไม้อะไรนะคะ เด็กๆก็โยงไป เสร็จแล้วเมื่อโยงไปหาผลไม้ชิ้นนั้นแล้ว ก็เอาคำผลไม้ลงมาเติมในประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ตามหมายเลขของเด็กเลย มีทั้งหมดสี่หมายเลขนะ ยากไหม ไม่ยากเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นการตอบชื่อผลไม้ทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะ ทีนี้เราไปต่อหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามค่ะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครูปุ๊กให้เด็กๆได้ไประบายสีล่วงหน้ามาแล้ว ทีนี้นะคะ ให้เด็กๆทำอย่างไร ก็คือให้เด็กๆเติมชื่อผลไม้อีกเช่นกัน โดยดูว่าชื่อของคนแต่ละคนและในประโยคนะคะว่าเขาทานอะไร เขาชอบผลไม้อะไร โดยดูจากที่เขาโยงเส้นนะคะ มีทีน่า มีซู มีจิม มีเจนนี่ และก็มีโทนี่นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันห้าคน เด็กๆก็ดูประโยคชื่อแต่ละชื่อที่ตรงกันกับชื่อด้านบน และก็ดูว่าเขาโยงไปหาผลไม้ชนิดไหนนะคะ และเด็กๆและเด็กๆก็เอาชื่อผลไม้ลงมาเติม เปิดย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะว่า mango apple papaya orange strawberry และ coconut เขาเขียนอย่างไร แล้วเด็กๆก็ลอกเขียนลงมาให้ถูกต้องนะคะอ่ะ ไปต่อกันเนาะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็เป็นการเติมผลไม้อีกเช่นกัน เป็นฟรุตสลัดนะคะ จะเป็นการทำฟรุตสลัดสลัดผลไม้ โดยเติมคำศัพท์อีกเช่นกัน ดูจากภาพผลไม้ท้ายประโยคแล้วก็เอาอ่าเขียนชื่อผลไม้ลงไป เห็นไหมคะ ตัวอย่างนะ จากตัวอย่าง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง อ่ะ ตัวอย่างเขาบอกว่านะคะ อ่า เห็นไหม เป็นรูปส้มสองผลนะคะ เขาก็บอกชื่อ และเราก็เอาคำว่า oranges ลงมาเขียนตรงนี้ ทีนี้ one และนี้ apple เราก็จะเติมคำว่า apple ลงไปถูกต้องไหมอ่ะ เติมลงไปอีกสามชื่อง่ายๆสั้นๆนะคะ ส่วนในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเป็นการคัดคำศัพท์ คัดคำศัพท์ครูปุ๊กก็จะไม่ได้ลงอยู่ใน PowerPoint นี้นะ เด็กๆก็คัดมาให้เรียบร้อย และเราไปดูท้ายบทกันต่อค่ะ ท้ายบทนะในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก เราทำไปพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะอ่ะให้เด็กๆกากบาทข้อคำตอบที่ถูกต้องนะ ข้อที่หนึ่งผลไม้ชนิดใดมีขนาดใหญ่ที่สุด A grape B apple C coconut นะคะ ตอบอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ coconut ใหญ่ที่สุด ต่อไปข้อที่สองผลไม้ชนิดใดมีสีม่วง A bananas B grape C mangoes อะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ grape ข้อ B ข้อที่สาม number three ผลไม้ชนิดใดมีรสเปรี้ยว A coconut B bananas C oranges อะไรคะลูก รสเปรี้ยว ถูกต้องค่ะ orange ต่อไปข้อที่สี่ number four I like I like apples ตรงกับภาพในข้อใด like ตัวนี้แปลว่าชอบ ใช่ไหมอ่ะ ภาพไหนคะ A B และ C ข้อ C ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าเป็น banana กล้วยใช่ไหม แต่จากคำถามเขาบอกว่า I like apple ก็ต้องเป็น apple นะคะ ชอบก็ต้องเป็นข้อ A ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า ภาพในข้อใดมีความหมายตรงกับประโยค I don't I don't อ่า don't ก็แปลเป็นการปฏิเสธ I don't like mangoes นะคะ ภาพไหนลูก A B และ C ถูกต้องค่ะ ข้อ B ทันไหมลูก อ่ะ ต่อไปเราไปต่อข้อที่หกในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ ข้อที่หกมีภาพนะ มีภาพ นี่ มีภาพภาพนี้อยู่นะคะ มีภาพภาพนี้อยู่ เสร็จแล้ว ภาพนี้เป็นภาพอะไร I like A an orange B banana C papaya ถูกต้องค่ะ ข้อ C papaya ต่อไปข้อที่เจ็ด Bill กับ Tom Bill บอกว่า do you like papaya Tom จะตอบว่าอะไรนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละข้อมี yes หมดเลย เพราะฉะนั้นจะต้องถามว่า คุณชอบมะละกอไหม และทีนี้เรามาดูรูปประโยคอันไหนถูกต้องที่สุด A yes I do B yes I am C yes I have นะคะ ถาม do ก็ต้องตอบ do ก็ต้องเป็น yes I do ค่ะ ข้อ A ต่อไปข้อที่ แปด แอนกับซูคุยกันนะ แอนถามซูว่า do you like strawberry do you like strawberry อีกแล้วซูจะต้องตอบว่าอะไร A B และ C เป็น no หมดเลย และรูป no รูปประโยคของ no อันไหนถูกต้อง A no I am not B no I don't C no I have not ถามดูอีกเช่นกันนะคะ ก็ต้องตอบว่า no I don't ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่เก้า ข้อที่เก้านะคะ เมย์กับบ๊อบคุยกัน เมย์ไม่รู้ว่าถามว่าอะไร แต่บ๊อบเขาบอกว่า I like banana ฉันชอบกล้วย เพราะฉะนั้นคำถามจะต้องเป็นอะไร A what color do you like B what fruit do you like C do you like banana เขาบอกว่าชอบกล้วยก็ต้องถามว่าคุณชอบผลไม้อะไร เพราะฉะนั้นต้องเป็นข้อ B ถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้าย ประโยคในข้อใดถูกต้อง A I not like grape B strawberry is sweet and sour C I don't like the green apple อันไหนถูกต้องคะลูก I not like ถ้าเราจะบอกว่าไม่ชอบ ต้องบอกว่า I don't like ใช่ไหมคะ แต่ข้อ A เป็น I not like ก็ไม่ถูก ข้อ B strawberry is sweet and sour ข้อนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าอะไร ดูนักเรียนดู strawberry นะคะ strawberry คำนี้เป็น strawberry หลายผลนะคะ ถ้าผลเดียวจะเป็น S T R A W B E R R Y เมื่อเป็นเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เท่ากับว่า strawberry หลายผล ตรงนี้ ตรงนี้ จะต้องใช้คำว่า A R E นะคะ A R E เพราะฉะนั้น strawberry is sweet and sour ก็ไม่ถูกต้อง สิ่งข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ C ค่ะ นะ เราบอกว่าไม่ชอบเราก็ตอบว่า I don't like the green apple ฉันไม่ชอบแอปเปิลสีเขียวนะคะอ่ะทีนี้ก็จบบทที่เจ็ดนะคะ แบบฝึกหัดที่เหลือนักเรียนทยอยทำได้นะคะ จากที่ครูปุ๊กได้อธิบายไว้นะคะ ทยอยทำให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเติมชื่อผลไม้ทั้งนั้นเลย ไม่ยากนะคะ โอเค นะสำหรับเนื้อหาในชั่วโมงนี้ก็จบบทที่ เจ็ด ในเรื่องของ fruit ผลไม้ แล้วเดี๋ยววันศุกร์เราจะมาขึ้นเนื้อหาในบทที่ แปด กันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ครูปุ๊กฝากเนื้อหาบทที่ เจ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันศุกร์ค่ะ See you again next time. Bye bye.